เปิดโลกรับข่าวสาร
กลับมาแล้วครับ
สำหรับครอบครัวข่าวเด็กช่วงที่2ของเรานะคะ เวลาพี่ๆเล่นเกมพี่ๆชอบเล่นกับใครคะ
พี่นะคะชอบเล่นกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
ส่วนของพี่ปันเหรอครับพี่ปันชอบเล่นกับเพื่อนครับหรือบางทีเพื่อนพี่ปันไม่ว่างเนี่ยเพื่อนก็ต้องเล่นคนเดียวเหรอครับ
แต่เห็นที่คราวนี้นะครับพี่ปันคงจะไม่เหงาแล้วนะครับเพราะได้มีคนคิดค้นประดิษฐ์หุ่นยนต์ตัวใหม่มาแล้วนะครับที่จะทำให้เราไม่เหงาอีกแล้วล่ะครับในเวลาเล่นเกม เวลาที่เราอยากเล่นเกมบน iPad นะครับแต่เราไม่มีเพื่อนที่จะเล่นนะครับตอนนี้ได้มีผู้ประดิษฐ์คิดค้นหุ่นยนต์ที่จะมาช่วยเราไม่ให้เหงาอีกต่อไปแล้วล่ะครับจากการศึกษาครั้งล่าสุดของ Entertainment Software Association ว่าคนอเมริกามากกว่าครึ่งหรือร้อยละ 58 ที่เล่นวิดีโอเกมจึงทำให้เกิดข้อสันนิษฐานว่าคนที่เล่นเกมกระดานทั่วไปน้อยลงส่วนคนที่เล่นเกมออนไลน์จนมีถึงร้อยละ 34 โดยแนวเกมที่จะเล่นก็จะเป็นเกมปริศนาเกมกระดานเกมจำลองรายการเกมโชว์ทางทีวีเกมตอบคำถามและเกมไพ่ต่างๆนั่นบ่งบอกว่าหลายคนก็ยังเล่นเกมแนวเดิมๆอยู่ผลการศึกษาเหล่านี้อธิบายถึงแรงบันดาลใจในการพัฒนาหุ่นยนต์ชื่อว่าโอโซบอทขึ้นมาโอโซบอทเป็นหุ่นยนต์ขนาดเล็กติดล้อมีความสูงประมาณ 1 นิ้วหุ่นยนต์แต่ละตัวจะมาพร้อมกับสกรีนเอาไว้เปลี่ยนหน้าตาของมันได้และไฟ LED ที่ช่วยให้ผู้เล่นรู้ว่ามันกำลังคิดหรือทำอะไรอยู่ครับภายในมีแบตเตอรี่ชาร์จได้ในตัวใช้งานได้ต่อเนื่องนาน 40 นาทีต่อการชาร์จ 1 ครั้งเมื่อแบตหมดก็สามารถชาร์จใหม่ได้ผ่านทางสายมินิ USB ครับ
ถึงเวลาของคลิปวิดีโอสนุกๆกับน้อง Ninja แล้วนะคะ
Ninja ฟอฟัน สวัสดีครับ Ninja ฟอฟันมาแล้วครับ เมื่อกี้มีใครโทรมา ก็ไม่รู้ครับพอจะรับสายก็ไม่พูดพอจะพูดก็ไม่รับสายครับ เจ้าเหมียวตัวนี้ของจอแบบเดียวกับจอเลยนะครับ มีคนโทรมาเอ๊ะ จะรับดีไหมนะอ่ะรับดีกว่า เฮลโลครับทำไมไม่มีใครพูดไปดีกว่า โอ้โหน่าเสียดายจังเลยนะครับ ก็หมดเวลาของ Ninja ฟอร์ฟันอีกแล้ว ไว้จะเอาคลิปสนุกสนุกมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับบ๊ายบาย
แต่วันนี้เวลาของพวกเราทั้ง4คนก็ได้หมดลงแล้วนะคะ
แต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมติดตามน้องฟ้าใสนะครับว่าจะมีข้อคิดอะไรมาสะกิดใจพวกเรากันหรือเปล่าครับ
ค่ะพวกเราสี่คนต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้เวลา 5:35 นะคะสำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย ข้อคิดสะกิดใจ สวัสดีค่ะ ข้อคิดสะกิดใจกับน้องฟ้าใสมาแล้วค่ะ วันนี้น้องฟ้าใสขอเสนอสำนวนสุภาษิตคำว่า สิบปากว่าไม่เท่าตาเห็นหมายถึง ได้รู้ได้เห็นด้วยตนเองย่อมน่าเชื่อถือกว่าการฟังมาจากคนอื่นค่ะ ก่อนที่เราจะเชื่ออะไร เราควรจะคิดและพิจารณาให้ดีก่อนจะดีกว่านะคะ คิดดีทำดีชีวิตจะสดใสนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เปิดโลกรับข่าวสาร